สวัสดีครับ คุมทูไทม์วันนี้ผมเล่น Brookhaven เจอกับ ผมเล่นกับเพื่อนสองคนแต่ว่า Get out มาดำ ดำสิ เออ ดำ ดำ แดง ใครเนี่ย ผมทูไทม์อันนี้ครูคิก อันนี้1x อันนี้ แค่ครูเกตครูไอ้ รางยังไม่ตายสีขาว รางยังไม่ตายสีขาว เอาประแจทุบหน้า ปุงปังปิงปุงตึง
นั่นก็แสดงว่า ภาพหน้าทั้งวันทีเริ่มทำมาจาก
นี่คือ player เมื่อคุณนั้นเล่นเป็น Two Time แล้วเจอฆาตกรหลายคนสิ่งที่คุณทำ
กูไม่กินเนื้อวัว กูนับถือเจ้าแม่กวนอิม
แกไม่รอดแน่ ไปไหน ไปดิ มาดิ
ฝั่งยังไปดูดิ ครับผม ตามเพื่อนคุณผ่านได้เลย ได้ค่ะ
เว้ย อีกตัวเหรอเนี่ย อะไรนะอายุ10ยี่ปียี่ปี
ไอ้เชี่ย เป็นหมาไงไอ้สัตว์หมาบ้านป้ามึงสิคือในเนี้ยมันมีโพรงและมีรูโบมีไม้อยู่ข้างในด้วยกูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรไอ้สัตว์เข้าใจอะไรยากจริง
แฮกเกอร์ เมื่อกี้เห็นคนตาย
ๆชิบหาย
เฮ้ย ก็ใช่ไง แกไม่รอดแล้ว ใช่ เฮ้ยบ้าข้างไปแล้ว
เหี้ยต้องหาพอดีเลย แม่งเอ้ย
มันไม่เหลือทางเดียวแล้วเว้ย มึงเปลี่ยนแบบ
แป๊บหนึ่งนะ
มึงรีบคิดแบบใหม่ให้เสร็จภายในชั่วโมงนี้ แล้วที่เหลือทำส่วนอื่นไปก่อน ทำยังไงก็ได้
โอ้ มีเพื่อนผมมา
เฮ้ย
ฮะเฮ้ย ว้าว Look at this.
พวกเรามาทำสิ่งนั้นกันเถอะ แต่มึงเคยบอกว่ามึงไม่อยากทำนี่
โอ้ย ตัวอะไรอี
มาเว้ย
เป็นไงครูคิกตายอ่ะ ครูคิกตาย ออกไป
เจอทางแก้ปัญหาแล้วจ้าระดับตัวแทนประเทศอย่างพวกเขาจะงัดเทคนิค advance อะไรออกมาแก้ปัญหา สิ่งนั้นก็คือ
เหี้ยกูบ้าแล้วอ้าข้าบ้าแล้ว ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมายุ่ง Get out, get out, get out. Yeah, yeah, เย้ว่าแล้วจบกันนะ